สวัสดีครับวันนี้ลุงชายมาพบสมาชิกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อีกเช่นเคยขอให้ทุกท่านรับฟังรับชมอย่างมีวิจารณญาณมิได้มุ่งหมายเพื่อทำธุรกิจใดๆขอขอบคุณเจ้าของบทความเรื่องเล่าเรื่องราวรวมถึงผู้ทรงความรู้ทั้งหลายที่ได้คิดค้นบันทึกเรื่องราวต่างๆการนำเสนอหากเนื้อหาไม่ตรงกับความเห็นของท่าน ก็ขออภัยด้วยบางคลิปบางตอนอาจมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็รับฟังรับชมกันด้วยวิภัชวาทีซึ่งแปลความหมายว่ามองความจริงอย่างวิเคราะห์ ครับ เรื่องสั้นฟังเพลินที่จะนำเสนอในคลิปนี้เป็นเรื่องราวจินตนาการให้ชื่อว่าคนเผาถ่านขอเชิญติดตามเลยนะครับในหมู่บ้านเล็กๆชื่อบ้านดอนไร่ ที่ทอดตัวอยู่ริมเชิงเขาสลับซับซ้อนอากาศบริสุทธิ์และกลิ่นดินชื้นลอยเอื่อยๆไปทั่วมีชายคนหนึ่งที่ผู้คนรู้จักกันดีในนามลุงแสง ลุงแสงเป็นพ่อค้าไม้เผาถ่านเขาใช้ชีวิตอยู่กับโรงเตาถ่านดินเหนียวหลังเล็กๆที่ตั้งอยู่ปลายหมู่บ้านมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วใบหน้าของลุงมีร่องรอยของความอดทนและหยาดเหงื่อ ร่างกายที่เคยกำยำบัดนี้มีรอยเหี่ยวย่นตามกาลเวลาแต่แววตายังคงแจ่มใสและอบอุ่นเสมอทุกเช้าก่อนไก่โฮลุงแสงจะเดินไปยังป่าละเมาะที่ได้รับอนุญาตให้ตัดไม้มาเผาถ่านได้ ลุงใช้ขวานคู่ใจที่คมกริบตัดไม้เนื้อแข็งอย่างไม้มะขามหรือไม้โกงกางซึ่งเป็นไม้ที่ให้ถ่านคุณภาพดีที่สุดการเลือกไม้เป็นศิลปะที่ต้องอาศัยประสบการณ์ไม้ที่ดีต้องไม่แก่หรืออ่อนจนเกินไป เมื่อได้ไม้ตามที่ต้องการแล้ว ลุงจะใช้เกวียนเทียมวัวขนกลับมายังโรงเตา กิจกรรมที่หนักหน่วงที่สุดคือการเรียงไม้เข้าเตา ลุงต้องจัดเรียงท่อนไม้ให้พอเหมาะไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไป เพื่อให้ความร้อนกระจายได้ทั่วถึงและไม้สามารถคายน้ำมันออกมาได้หมดจดหัวใจของการเผาถ่านคือการควบคุมไฟ ลุงแสงจุดไฟที่ปากเตาด้วยเศษไม้เล็กๆเมื่อไฟลุกดีแล้วจะปิดปากเตาเหลือเพียงช่องเล็กๆสำหรับระบายควันและควบคุมอากาศ ช่วงเวลาที่ลุงต้องเฝ้าเตาถ่านเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบควันสีขาวขุ่นจะพวยพุ่งออกมาจากปล่องเตา เมื่อเวลาผ่านไปควันจะเริ่มเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเทา จากนั้นเป็นสีฟ้าจางๆซึ่งเป็นสัญญาณว่าน้ำและน้ำมันดินจากไม้ได้ถูกขับออกไปเกือบหมดแล้ว และกำลังเข้าสู่ขั้นตอนการแปรสภาพเป็นถ่านการเผาถ่านก็เหมือนการใช้ชีวิต ต้องใจเย็นต้องรู้จักรอคอยไม่รีบร้อนเกินไปไฟแรงไปถ่านก็มอดไฟอ่อนไปถ่านก็ดิบ ลุงแสงมักจะสอนหลานชายที่บางครั้งมาช่วยงานแก่ ช่วงนี้ลุงจะนั่งเฝ้าเตาก่อกองไฟเล็กๆข้างๆเพื่อต้มน้ำชาร้อนๆจิบไปพลางชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกไปพลาง เสียงจิ้งหรีดและจักจั่นเป็นดนตรีประกอบชีวิตประจำวันหลังจากเผาถ่านราว เจ็ดถึงสิบ วัน ลุงแสงก็จะปิดช่องอากาศทั้งหมดและปล่อยให้เตาเย็นลงอย่างช้าๆเป็นเวลาหลายวันนี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเพราะหากเปิดเตาเร็วเกินไปอากาศภายนอกจะทำให้ถ่านลุกไหม้เป็นขี้เถ้าทันที เมื่อถึงวันเปิดเตากลิ่นหอมเฉพาะตัวของถ่านจะลอยออกมา ลุงแสงจะใช้คราดเหล็กคุ้ยถ่านสีดำเงาวับที่เรียงตัวสวยงามออกมา ถ่านของลุงแสงมีชื่อเสียงในหมู่บ้านและตลาดใกล้เคียง เพราะมีความแข็งแกร่งติดไฟง่าย ให้ความร้อนสม่ำเสมอ และที่สำคัญคือควันน้อย ลุงแสงไม่ได้ขายแค่ถ่านแต่ขายความไว้ใจลูกค้าประจำของลุงมีตั้งแต่ร้านอาหารตามสั่ง ในตลาดพ่อค้าแม่ค้าปลาเผา ไปจนถึงคนในต่างหมู่บ้าน ก็ขับรถเข้ามาซื้อถึงโรงเตา เพราะเชื่อมั่นในคุณภาพวันหนึ่ง ครูชายชนครูหนุ่มโรงเรียนในหมู่บ้านห้วยป่าปก ได้เข้ามาซื้อถ่านถ่านลุงแสงนี่ วิเศษจริงๆครับครูชายชนเอ่ยชมพลางแบกกระสอบถ่านใส่รถ ผมเอาไปปิ้งบาร์บีคิวไฟนิ่งสนิทไม่มีสะดุดเลย ลุงแสงยิ้มอย่างภาคภูมิใจ มันเป็นถ่านที่เผาด้วยใจนะพ่อครูไม้ดีไฟดีก็ได้ถ่านดีชีวิตของลุงแสงอาจเรียบง่าย และดูไม่หวือหวา แต่มันเต็มไปด้วยความหมายและความสุขจากการได้ทำสิ่งที่รัก ได้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนชีวิตของผู้คนผ่านถ่านไม้สีดำที่เกิดจากความอดทนและความชำนาญ เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ลุงแสงจะนั่งมองเตาถ่านที่สงบนิ่งของเขาอย่างอ่อนโยน พร้อมกับวางแผนถึงการทำงานครั้งต่อไปเขาคือพ่อค้าผู้สืบทอดความรู้เกี่ยวกับการเผาถ่านอย่างภาคภูมิใจ และจะยังคงยืนหยัดเป็นเสาหลักสืบทอดภูมิปัญญาที่มั่นคงของบ้านดอนไร่ตลอดไป เรื่องสั้นฟังเพลินตามจินตนาการ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปลุงชาย และน้องแนนซี่ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีครับ